สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมรัฐเรือสำเภาโชคลาภหรือช่างยาวนะครับ วันนี้เราจะมาขึ้นเรือ เออ ขึ้นเชือกนะครับ จีนแผ่นดินใหญ่ขนาด หกสิบแปด เซนนะครับ พังเสา ที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เหลือแต่ ดึง อ่าดึงเสานะครับ ดึงรอกลงเสา ดึงรอกลงโคนเสาก่อน ครับ สาเหตุที่ว่าทำไมเราจะต้องมาขึ้นเชือกกลางคืนทุกวันเลย ก็เคล็ดลับเลยนะครับ เพราะว่าเชือกเนี่ยมัน มันเป็นอ่าไนล่อนนะครับ เป็นไนล่อนพิเศษ ถ้าเกิดว่าเจออากาศเย็นเนี่ย เขาจะ เขาจะคลายตัว เขาจะคลายตัวได้ แบบ เต็มที่ครับ คือเหมือนกับเวลาสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เขาเดินเดินสายไฟหรือว่า เดินเคเบิลน่ะเขาจะเดินตอนอากาศ เย็นๆหรือว่าบ่ายๆ ไปแล้วนะครับ นั่นเพราะว่า จะทำให้ สายไฟมัน ไม่ตึงมากนะครับ ถ้าเกิดอากาศร้อนเนี่ยนะครับ ไอ เชือกพวกเนี่ยนะครับหรือสายเคเบิลเนี่ย เขาจะตึงนะครับ แต่ว่าพอเวลาเจออากาศเย็นเนี่ยเขาจะหย่อน ทำไมถึงเขาถึง ติด เคเบิลหรือว่าติดสายพวกเนี้ยเวลา แล้ว เวลากลางคืนเวลาเย็นๆเวลาที่มีอากาศเย็นว่างั้นเถอะนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาติดในเวลาที่ร้อนเนี่ย เขาก็จะทำงานร้อนไงครับ เขาไม่อยาก ตากแดด <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า พอเวลาที่อากาศอากาศมันร้อนนะครับเนี่ยสมมติเนี่ย นี่นี่นี่เนี่ย สมมติ เคเบิลครับ เวลาที่เขาติดอากาศอากาศมันร้อนนะครับเนี่ยเขาดึงตึงอยู่จริงอยู่นะครับแต่พอเวลามันเย็นแล้ว นี่ มันจะคลายตัว แล้วมันจะทำให้สายไฟเนี่ยหล่นลงมานะครับ พอทำให้สายไฟหล่นลงมาเนี่ยเวลารถหรือว่า อะไรที่วิ่งผ่านเนี่ย ก็จะเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถ้าเกิดว่า เขาติดตั้งนะในเวลาที่อากาศเย็นนะครับ ติดตั้งในอากาศที่เย็นเขาจะเขาจะปรับนะ ระดับ ที่เขาพอใจได้แล้วอ่าคืออากาศ เย็นแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันร้อนมันก็จะตึงขึ้นอ่า ถ้าถ้ามันเย็นมากๆมันก็จะ ไม่หล่น ไม่หล่นไปจากที่เขาตั้งมากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเรา เราไปขึ้นตอนร้อนนะครับถึงจะตึงได้ขนาดไหนนะครับพอเจออากาศเย็นเชือก เชือกเขาจะหล่นลงมาอย่างเงี้ย เหมือนกัน เชือกของเรือนี่ก็เหมือนกันนะครับ สมมุติว่า ผมดึงนะครับตึงๆอย่างเงี้ยนะ ในอากาศที่ร้อนพอเจออากาศเย็นปุ๊บ เชือกเขาก็จะ ขยายตัวพอขยายตัวเสร็จปุ๊บเนี่ย เชือกพวกเนี่ย เขาจะเขาจะหย่อน แล้วทีนี้มันจะไม่สวยอ่า มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเออ ไออะไรนะ อ๋อ <laughs> อากาศร้อน เขาไม่อยากทำงาน ไม่ไม่ไม่ใช่นะครับ คนที่ทำงานกลางแจ้งเจออากาศร้อนเขาก็สู้ครับแต่ว่าเวลาเจอฝนเนี่ยอันตรายมากกว่านะครับ ร้อนไม่กลัวครับกลัวฝน ก็เหมือนเดิมครับเราดึงโคนเสาก่อน แล้วกาวปกติครับ เราก็จะมาแบบยามเย็นอย่างนี้นะครับ เสียง จิ้งหรีดเนี่ยก็ร้องนะธรรมชาติบ้านผม อย่างนี้แหละ ช่วงนี้ก็อากาศ เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็มีพายุเข้า สองลูกสามลูก ถัดมานะครับ พายุเข้าก็ เรือเล็กก็ อย่าด่วนออกจากฝั่งนะ ฟังกรมอุตุนิยมบ้างนะครับ สำหรับเรือใหญ่ หรือเรือสำเภาจำลองนะครับ ออกได้เลย ได้ยินไหมครับเนี่ย อ่าเหมือนดีดพินเลย นะ แจ่ม วันนี้จะมาขึ้นให้ดูสัก เส้นหนึ่งนะ ได้ไม่เบื่อกัน อันดับแรกเลยก็คือ กะระยะ แบบนี้ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งเสา ปล่อยเขาตกลงมาครึ่งเสา มัดไว้ พอมัดไว้เสร็จปุ๊บ นะครับ เนี่ย นี่ก็ขึ้นไปอีกประมาณครึ่งหนึ่ง ลอกวันนี้ใช้ลอกสิบมิลนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางสิบมิล ความหนาก็ประมาณหกมิลนะครับ มีรูอยู่ตรงกลางก็รูตรงกลางก็ประมาณ สิบ หนึ่งจุดสามมิลนะครับรูตรงนี้ รูลอก เท่าไหร่ครับตรงนี้หนึ่งนิ้วนะครับ นิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้ว พอพอเราคลายได้อยู่มันยังไม่หยอดกาว สวยงามนะครับเรือลำใหญ่ นี่ก็สร้างจาก ไม้สักทองทั้งลำนะครับ เรือที่ สร้างตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับโดยใช้วันเดือนปีเกิดของ ผู้ที่ครอบครองเรือนะครับหรือเจ้าของเรือนะครับมากำหนดสร้าง ตัวนี้เป็นเถ้าแก่เนี้ยอยู่โคราชนี่แหละครับ ปั๊ม น้ำมันนะครับ เจ้าของจะเปิดร้านกาแฟในปั๊มน้ำมันด้วย ที่ เอสโซนะครับ ถ้า ออกจากในเมืองมาก็ จะอยู่ก่อนถึงเส้นบายพาสนะครับ ซ้ายมือนะครับ ปั๊มเอสโซ น้ำมันดีคุณภาพดี เป็นเอสโซ ผมก็ใช้นะครับเอสโซเนี่ย วิ่งดี หกรอบ นิ้วอย่าลืม นี่แหละแค่นี้เอง นะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบเนี่ยจนครบครับ นี่ไง ดูความสวยงามของ เรือซะก่อน ครับ นี่ แต่วันหลังต้องมารีวิวต้องเอามาให้ดูตอนเช้าๆแล้ว ตื่นเช้าได้ไหมไม่รู้ ปกติตื่นเจ็ดโมงเช้า นะ โอเควันนี้ก็ ลาไปกันไปก่อนนะครับไว้เจอกันวันหลังนะครับโอเคสวัสดีครับ